พี่พศขายืมเงินหน่อย
ไม่อย่ามายืมเงินฉันต่อไปนี้ฉันจะไม่ให้ใครยืมเงินแล้ว
ทำไมอ่ะ
เวลาทวงทีก็ลำบากลำบากดีไม่ดีทวงไปทวงมาฉันอาจจะโดนฟ้องด้วยนะ
วาย
จริงๆกฎหมายเขาห้ามทวงเงินออกสื่อนะ
จริงเหรอ
จริงๆสมมติว่าเธอเป็นเงินฉัน500,000สมมติเธอยืมฉันไปแล้วเธอไม่ใช้ฉันแล้วฉันไปโพสต์ว่าเป็กกี้ติดเงินฉัน500,000เอามาใช้ด่วนเดี๋ยวนี้ไม่อย่างเงี้ยเธอโดนฉันโดนฟ้องเธอโดน
ค่ะ เหรอพี่โดนเหรอ
พี่โดนได้ถ้าเธอฟ้อง
อ๋อเหรอ
เขาห้ามประจานเขาห้ามประจานลูกหนี้
เวนให้ยืมแล้วก็ไม่มีบุญคุณเลยเหรอจะติดคุกอีกเหรอ
เพราะฉะนั้น มีเงินใครยืมยังไงก็อย่าไปใจอ่อน
เวรกรรม
ถ้าไม่อยากเสียเงินเสียเพื่อนเสียคนสนิทเสียอะไรอย่าไปให้ยืมให้เขาลำบากไป
โอ้ย งั้นขอเลย ให้เขาลำบากไป
เพราะคนเราถ้ามันไม่รู้จักลำบากมันก็ไม่รู้ว่าความลำบากคืออะไรถูกต้องไหม
นี่ไงเหมือนเรื่องนี้พี่พศเล่าให้ฟังหน่อยสิเรื่องพี่ปูคุณลูกหมีอะไรเนี่ย
เนี่ยก็ลูกหมีเขาออกมาไกล่เกลี่ยว่าเงิน2 ล้านไม่จบนะเพราะว่าคุณปูเนี่ยคุณปูมัณฑนานะเขาบอกเขาสู้แล้วก็ฟ้องกลับหมิ่นประมาท
ค่ะ อืม
ก็บอกมันกฎหมายมันฟ้องได้ไงเป็นข่าวว่าตั้งแต่เดือนเมษายนที่ผ่านมาเนี่ยกรณีนางแบบสาวลูกหมีรัศมีนะฮะทองสิริไพศรีเนี่ยคนนี้นะฮะ
ค่ะ ค่ะ
ออกมาให้ข่าวว่าอดีตนักแสดงรุ่นพี่แต่ตอนแรกเขาไม่เอ่ยชื่อนะ
ค่ะ
เอาสอนย่อปอปาคุณก็นึกหลายคนเลยแล้วสุดท้ายก็มาสรุปที่ปูมัณฑนาหิมะทองคำเนี่ยภรรยาของนักการเมืองในหารเนี่ยหารภักดีหารนะหิมะทองคำ
ค่ะ ค่ะ
ยืมเงินไป2 ล้านแต่ทวงเท่าไหร่ก็ไม่ยอมใช้นะฮะแล้วก็ได้เช็คมาเป็นเช็คเด้งลูกหมีจึงเข้าแจ้งความเมื่อวันที่4 เมษายนเอ๊ะแต่ถ้ามันมีเช็คเด้งเราเก็บไว้เป็นหลักฐานด้วยนะ
ได้
ซีหลอกได้ไปเลยนะฮะที่ผ่านมากล่าวหาว่าปูเนี่ยออกเช็คเงิน2
อืม
ล้านเพื่อชำระหนี้ตามสัญญากู้ยืมเงินเนี่ยโดยเจตนาที่จะไม่ให้เงินตามเช็คข้อหาพรบเช็คและก็ข้อหาฉ้อโกงนะฮะล่าสุดเมื่อวานนี้ นะครับลูกหมีเขาว่าไงนะลูกหมีและปูอ่ะ
ก็ล่าสุดนะคะ
เขามีการไกล่เกลี่ยกันนี่
ล่าสุดเมื่อวานนี้ค่ะทั้งคุณลูกหมีแล้วก็คุณปูนะคะมีการไกล่เกลี่ยที่สน.ทองหล่อคุณผู้ชมเป็นครั้งแรกทองหล่อ
ทองหล่ออีกแล้วเหรอ ทองหล่อขยันทำงานนะทองหล่อตอนเนี้ย
ใช่ใช้เวลาพูดคุยกันประมาณ1 ชั่วโมงนะคะหลังจากนั้นค่ะคุณปูกับสามีแล้วก็ทีมทนายเนี่ยก็ออกมาแถลงกับสื่อนะคะทนายบอกว่ายอดหนี้จริงๆเนี่ยแค่ 1.4 ล้านบาทตลอดระยะเวลามกราคมถึงกุมภาพันธ์เนี่ยนะคะปูเก็บทั้งต้นทั้งดอกมาให้ตลอดแต่เมื่อถึงเดือนเมษายนนะคะคุณปูเนี่ยถูกเพื่อนโกงเงินขาดมือค่ะไม่ใช่ว่าจะไม่ชำระหนี้นะคะแต่เป็นเหตุที่เจ้าหนี้ลูกหนี้เนี่ยถ้อยทีถ้อยอาศัยไม่ใช่เรื่องที่ต้องเอามาแจ้งความเลยเขาว่าอย่างนั้นเงิน2 ล้านบาทนั้นนะคะไม่ใช่มูลหนี้ที่มีอยู่จริงไม่เกี่ยวกับมูลหนี้ทางคดีอาญาแต่มีดอกเบี้ยผิดกฎหมายรวมอยู่ในนั้นด้วยดังนั้นค่ะก็วันนี้จะแจ้งความหมิ่นประมาทแล้วก็ฟ้องนะคะฟ้องร้องคู่กรณีที่ทำให้เกิดความเสียหายต่อชื่อเสียงนะคะแล้วเขาจะฟ้องคนที่คอมเมนต์ในโซเชียลด้วย
ด้านคุณหารสามีของคุณปูนะก็เพิ่งบอกว่ารู้เรื่องหนี้ก้อนนี้พอทราบเรื่องก็เปิดบริษัทขึ้นมาเพื่อดูแลเรื่องเงินทั้งหมด
นี่ ค่ะ
2 ล้านเองนะ
ค่ะ
เปิดทำไมบริษัท
เปิดบริษัทเหรอ
ใครที่มีปัญหาเกี่ยวกับคุณปู
ค่ะ
สามารถติดต่อได้เลยนะฮะซึ่งวันที่ทราบเรื่องเนี่ยบอกให้คุณปูเนี่ยรีบโทรหาลูกหมีทุกช่องทางแต่ลูกหมีไม่รับสายไม่ตอบไลน์อีกเรื่องที่โมโหคือเรื่องนี้กระทบกับลูกทั้ง3คน
ค่ะ
และตระกูลหิมะทองคำได้รับความเสียหายจะถ้าเรื่องนี้ทำให้ภรรยาผมไม่มีงาน จะรับผิดชอบอย่างไรขอความเป็นธรรมด้วยนะฮะเขาบอกเอ๊ะแต่ไม่เห็นปูเล่นละครตั้งนานแล้วนะ
ค่ะ
วันนี้ยังได้มี ยังไม่เป็นคดีความแต่มาไกล่เกลี่ยและรับทราบข้อกล่าวหานะแต่ วันนี้ในโซเชียลก็มีมีเดียกระจายไปทั่วตนจะไล่ฟ้องให้หมดโอ้
ค่ะ
รายตัวนะจะฟ้องรายตัวเลยถ้าฟ้องแล้วได้รับเงินชดเชยค่าเสียหายจะมอบเงินทั้งหมดให้มูลนิธิหิมะทองคำนะครับแน่นอนนะฮะ
ค่ะด้านคุณปูมัณฑนานะคะกล่าวว่าจุดเริ่มต้นของเรื่องนี้ก็คือรู้จักคุณลูกหมีผ่านเพื่อนคุณลูกหมีบอกว่าโอ้ยตอนนี้ไม่มีงานทำเลยมีนักเรียนเดินแบบก็ 2-3 คนนะมีไม่เยอะนะคะแต่ว่ามีค่าใช้จ่ายนะคะให้กับคุณพ่อคุณแม่แฟนก็เลิกกันแล้วก็มีปัญหาปล่อยเงินกู้กับร้านแว่นเนี่ยนะคะได้ดอกเบี้ยนะ 10-20% นะคะแต่ว่าไม่ได้มาหลายเดือนแล้วถ้าคุณปูมีงานอะไรเนี่ยคุณลูกหมีบอกว่าก็ช่วยบอกหน่อยคุณปูจึงก็ช่วยเหลือนะคะก็พาไปหาผู้ใหญ่นะคะเรื่องละครนะคะไปพาไปหา connection ทุกอย่างคุณปูเขาว่าอย่างนั้นหลังจากนั้นนะคะก็แนะนำให้เพื่อนเนี่ยได้รู้จักเพื่อนแล้วก็ทำธุรกิจด้วยกันธุรกิจที่ว่าก็คือธุรกิจปล่อยเงินกู้นะคะซึ่งคุณลูกหมีเนี่ยไม่อยากคุยกับเพื่อนคุณปูก็ขอคุยระหว่างคุณปูโดยตรงเลยละกันแล้วก็ขอให้คุณปูเนี่ยเซ็นเช็คค้ำประกันเอาไว้นะคะโดยที่ไม่ต้องระบุดอกเบี้ยอะไรเดี๋ยวจะผิดกฎหมายต่อมาที่เกิดเรื่องเขาแจ้งว่าคุณปูขาดส่งดอกเบี้ยไปวันเดียวเองวันเดียวคุณลูกหมีก็เอาเลย
นะครับแล้วก็มีผู้สื่อข่าวก็ถามว่าการยืมเงินหรือไม่เนี่ยปูตอบว่าคือตกลงว่าผู้สื่อข่าวก็ถามว่าตกลงยืมเงินไหมปูก็ตอบว่าเป็นการช่วยหาเขาหาเงินนะครับส่วนที่ปูมาเป็นลูกหนี้นี่ได้นั้นน่ะเพราะว่าเซ็นค้ำประกันนะเซ็นค้ำประกันไว้เป็นเรื่องกู้ยืมเงินระหว่างกัน
ตอนนี้เรามีทนายฝั่งคุณลูกหมี
ทนายเดชา
ทนายเดชาตอนนี้อยู่ในสายกับเราแล้วนะคะ ทนายเดชาสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับจุกรู
สวัสดีค่ะจุกรู
นะครับ
จุกรู
ทนายสบายดีไหม
สบายครับคุณพจน์น่ะสบายดีไหม
ก็เรื่อยๆอาจารย์
เหรอมีใครมายืมเงินบ้างยังล่ะเดี๋ยวผมจะแนะนำดาราเดี๋ยวผมจะแนะนำดาราไปยืมเงินหน่อยได้ไหม
ครับ ไม่ให้ยืมไม่ให้ยืมผม อย่ามายืมอย่ามาคุยเรื่องเงินกับผมผมไม่ให้
<laughs>
ขี้เกียจไปพึ่งทนายเดชาอีกรอบนึง <laughs> การที่ให้การให้กู้ของลูกหมีเนี่ยเป็นการกู้เงินที่คิดว่าดอกเบี้ยถูกต้องตามกฎหมายหรือไม่อาจารย์
เขียนไว้ในสัญญาชัดเจนนะครับ
ใช่
15% ต่อปีครับ 100% ครับเขียนชัดเจนครับครับถูกต้องตามกฎหมายครับ
ค่ะ
ฮะและที่สามีของลูกหมีเนี่ยลูกหนี้เนี่ยสามีของลูกหนี้เนี่ยออกมาพูดว่าผ่านไป2 ชั่วโมง 2,000 หมายถึงอะไรทนาย
ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเขาพูดเรื่องอะไรเพราะว่าหลักฐานที่เราไปแจ้งความและเงินที่เราโอนให้เขาเนี่ยมันก็สอดคล้องต้องกันหมด
อืม
และสิ่งที่เขาพูดเนี่ยมันไม่ได้เกี่ยวอะไรกับ
อืม
การกู้ยืมที่เราไปแจ้งความที่โรงพักทองหล่อเลยไม่เกี่ยวเลยมัน
อืม
ค่ะ
เป็นเรื่องการกู้ยืมเงินที่ผ่านๆมาเขากู้กันมาหลายครั้งแล้วครับ
ใช
ค่ะ
นะครับ
่
ทนายเดชาแล้วเขาบอกว่าแหมจ่ายดอกเบี้ยช้าไปวันเดียวเองอะถึงกับไปแจ้งความเลยเหรอคือเรื่องนี้จริงๆแล้วมันเป็นยังไงอะ
ไม่จริงนะไม่จริง
อืม
นะครับมันไอ้ที่เขาพูดเนี่ยมันไม่ได้สอดคล้องกับเอกสาร
ค่ะ
ที่ลูกความให้มาเลยนะฮะ
ค่ะ
อืม
ก็มีการทำสัญญาเงินกู้เนี่ยถ้าผมจำไม่ผิดน่าจะต้นเดือนมีนานะปี
ค่ะ
อืม
67แล้วก็เช็คน่าจะประมาณใกล้ๆสิ้นเดือนนะครับ
ค่ะ
นะ
อืม
แล้วก็เสร็จแล้วพอเช็คเด้งเขาก็ติดต่อพูดคุยก็ทางนู้นก็ยังไม่หาเงินมาชำระไม่ได้แล้วหลังจากนั้นก็ไปแจ้งความ
อืม อืม
ก็ออกหมายเรียกครั้งที่หนึ่งก็ไม่มาครั้งที่สองก็ไม่มามาจนครั้งที่สามเนี่ยนะครับ
เอ้าเหรอ
อืม
ครับครับเพราะฉะนั้นสิ่งที่เขาพูดเราเนี่ย
ใช่
มันไม่สอดคล้องกับที่เรามีพยานหลักฐานเลย
เอาแล้วทำไมพูดไปคนละเรื่องเลยอะคะ
ใช่แล้ว อืม
ก็เขาเป็นลูกหนี้เราเป็นเจ้าหนี้เพราะเวลาพูดกันมันจะไม่เหมือนกัน
อืม
นะครับ
อ่า
แล้วเขารู้ไหมทนายความว่าเขาเวลาขึ้นซึ่งศาลเนี่ยศาลท่านตัดสินด้วยหลักฐาน
ครับ นะผมว่าต้องทราบนะเขามีพี่ประมาณอยู่ผมก็รู้จักพี่ประมาณดี
เพราะว่ามี หลักฐานนะทางลูกหนี้บอกว่าจะฟ้องลูกหมีทางลูกหนี้นะครับบอกจะฟ้องพี่ลูกหมีแล้วก็ออกมาพูดให้เขาเสียชื่อเสียงในกรณี
ก็
ฮะ
เราก็อยากให้ฟ้องรออยู่เนี่ยนะรออยู่ไม่เห็นฟ้องเลยเมื่อวานนี้เห็น
ฮะ
ฟ้องได้ไหมคะ
บอกจะแจ้งความก็ยังฮะ
ฟ้องได้ไหมคะ
ก็ให้เขาฟ้องไปเถอะนะแต่อยากให้เขาหาเงินมาใช้หนี้มากกว่า
อืม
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 จะมาฟ้องร้องเขาเพราะว่าถ้าทำ
ค่ะ
ใช่
แบบนี้ต่อไปเนี่ยคนก็เห็นแล้วต่อไปใครจะให้เขายืมอีกล่ะคุณพจน์จะให้เขายืมไหมล่ะ
เป็นหนี้มัน อืมใช่เป็นหนี้มันก็ต้องใช้แล้วว่ะ
ใช
อันนี้ก็ตามจ่ริงนะ
ครับ
แล้วลูกหมีสามารถฟ้องกลับเขาได้ไหมครับ
ครับ ก็อันนี้ยังไม่ขอตอบอะให้เขาเริ่มก่อนดีกว่าเรา
ให้เขาฟ้องมาก่อนนะ
ใช่เขาเริ่มก่อนนะครับนะ
อืม
แต่
อ่ะ
ผมก็ยังมีเครือข่ายเจ้านุ่งเจ้าหนี้อีกหลายรายนะที่อยู่กับผมที่ยังไม่ได้ดำเนินการมีอยู่ครับ
อ๋อมีไปกู้ที่อื่นอีกเหรอครับ
เอาเหรอคะ
โอ้ยยังมีครับยังมีอยู่นะครับ
กับลูกหนี้เจ้านี้เหรอคะ
ครับครับก็มีกระทิบไปกันน้องนะก็คนลิลลี่เหงียนเนี่ยครับ
ใช่มีหลายคน
ค่ะเอ๊ะแต่บอกเขาบอกว่า
ยังมีอยู่
ฝั่งทนายของทางฝั่งคุณปูเนี่ยทางฝั่งของคุณปูเนี่ยนะคะเขาบอกว่าเขาจะฟ้องหมดนะเขาจะฟ้องสื่อด้วยฟ้องชาวเน็ตด้วย
เอาเลยครับ
ทำให้เสียชื่อเสียงแล้วเขาจะฟ้อง
ดีครับเพราะ โอ้เสียค่าใช้จ่ายเยอะนะ
ใช่ไหมฮะแล้วถ้าเรารายงานข่าวนี่เขาฟ้องเราได้ไหมฮะ
ก็อยากฟ้องก็ฟ้องไปนะครับเรารายงานข่าวตามข้อเท็จจริงนะครับ
ไม่ได้ดิจะฟ้องแล้วใครจะมาเป็นทนายให้อ่ะพี่เดชา
อืม
เดี๋ยวพี่จัดการให้ดูแลให้ส่วนใหญ่ชอบอะไรอ่ะข้าวผัดโอเลี้ยง
อ่ะพี่เดชาขอคำถามเรื่องเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับคุณลูกหมีเนี่ยมีสุภาษิตสอนใจว่าอย่างไรดีอ่ะ
ไม่อยากให้ติดคุกเสีย
คุณทนาย
ก็ สุภาษิตสอนใจใช่ไหม
ค่ะ
อืม
ก็คืออะไรให้ยืมเงิน เท่ากับกระทำความผิด
อืม
ทวงหนี้เท่ากับหมิ่นประมาทเพราะนั้นก็อย่าไปให้ยืมพอทวงหนี้ก็บอกหมิ่นประมาทจะเรียกค่าเสียหายแล้วก็ปล่อยก็ไปเถอะครับ
ดูหมิ่นประมาท ใช่ อืม
นะครับ
มีเงินก็ไม่ต้องใจดีนะไม่ต้องให้คนอื่นเยิ้มให้
เออ
นะครับนะ
มันลำบากมันจะได้รู้ตัว
เวลามากู้เนี่ยเท่าไหร่ก็ยอมถูกไหม
ค่ะ
ใช่พอเวลาใช้เนี่ย
เวลาไปทวงบอกโอ๊ยดอกเบี้ยแพงจังเลยนะ
อื
อ่า
ม
กลายเป็นดอกเบี้ยผิดกฎหมายไปอีกตอนจะมาเอาเท่าไหร่ก็ให้
ครับ ไป
อืม
เวลามานี่โอ้โหเท่าไหร่ก็ยอมนะ
ค่ะ
และยิ่งกรณีนี้เป็นเรื่องที่เขาเสนอนะไม่ใช่เราเสนอนะ
ค่ะ
คือ
อืม
การเรียกดอกเบี้ยที่มันผิดกฎหมายเนี่ยต้องเป็นกรณีเจ้าหนี้เรียกนะ
ค่ะ
ใช่
ไม่ใช่ลูกหนี้เสนอถ้าลูกหนี้เสนอเนี่ยศาลฎีกาตัดสินเนี่ยเราไม่ได้เรียกเราไม่ได้มีความผิดหรอก
ค่ะ
อ่
ค่ะ
จะให้ร้อยละ 2,000 ก็ได้ไม่เป็นไร
า ได้
วันนี้ขอบคุณพี่เดชาด้วยนะพี่
นะครับ
ขอบคุณมาก
เดชา
ครับ
ครับ
ขอบพระคุณนะคะ
ครับ
อืม
ทัวร์มาลง ทัวร์มาลง